อยาก AFK เปิดไข่ให้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยทำยังไงครับ มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน ReaperX Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ไอ ดี บวก Pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินเข้าระบบ สาม เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test ทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับคลิปนี้ก็อยู่เกม Anime Fighter Simulator กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับผมหรือว่าแนะนำนะครับวิธีการ AFK เปิดไข่เนี่ยยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะครับผมโดยวิธีนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้เล่นที่อยู่ในช่วงกลางถึงหลังเกมนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการ AFK เพื่อที่จะนำตัวที่เราเปิดได้เนี่ยไปอัปเกรดที่ตัวละครที่เรามีนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถคุ้มค่าในการอัปเกรดได้คือเปิดไข่เพื่อหวังตัวรับไปด้วย แล้วก็ได้ EXP มาเพิ่มตัวละครเราด้วยนะครับผมแล้วก็ได้อัปเกรดด้วยนั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับสามอย่างเลยนะครับที่การ AFK ครั้งเดียวได้นะครับผมโอเคทำไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับนั่นคือการหา Emulator นะครับผม Emulator คืออะไรนะครับ Emulator นะครับผมคือโปรแกรมจำลองมือถือนะครับผมที่สามารถหาโหลดได้ทั่วไปในคอมนะครับผมในคอมก็จะมีพวก Nox พวก BlueStacks นะครับผมแต่ว่าผมใช้เป็น แอล ดี Player เพราะมันสะดวกดีนะครับก็คือไปโหลด Emulator มานะครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็คือเข้า App Store ใน Emulator นะครับเนี่ยที่เขียนว่า Play Store นะครับผมเข้าไปนะครับโหลด Auto Click นะครับผมหา Auto Click ที่มันมีการบันทึกเป็น Record นะครับหรือว่าบันทึกเป็นเอ่อเป็นบันทึกเป็นคำสั่งนะครับผมว่าทำตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นะครับผมบันทึกเป็น scene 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 นะครับผมอย่าไปโหลดแบบกดอย่างเดียวมามันทำไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราโหลดครับผมโหลด Emulator นะครับผมบวกกับโหลด Auto Click เสร็จแล้วนะครับผมก็อย่าลืมโหลด Roblox ด้วยนะสำคัญที่สุดเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็เข้า Roblox ผ่าน Emulator ได้เลยนะครับพอเข้าเสร็จนะครับผมก็ไปหาสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับผมเพราะว่าการเปิดไข่เนี่ยมันก็ไม่ได้ไปแย่งกับใครอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครมีเซิร์ฟ V ก็สามารถกดเข้าไปใน Emulator ใช่ไหมแล้วกดตรงเกมที่เราเล่นใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับมันจะเขียนว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับผมกดกดตรงเซิร์ฟเวอร์ไปนะครับ พอกดตรงเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับผมก็กดจอยได้เลยนะครับผมเซิร์ฟไหนก็ได้เดี๋ยวผมปิดที่ผมเล่นอยู่หลักๆก่อนนะมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าซ้อนกันไม่ได้นะครับผมแล้วก็เข้าผ่าน Emulator ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อมาคือการตั้งค่าแล้วก็การบันทึก auto click นั่นเองนะครับผมซึ่งขั้นตอนนี้นะครับผมมันจะเร็วจะช้าอยู่ที่ขนาดกระเป๋าของทุกคนนะครับว่ามีกระเป๋าพอหรือเปล่านะครับผมในการเก็บตัวละครนะครับโอเคแล้วการตั้งค่าให้มันการตั้งค่าตัวละครเนี่ยตั้งค่าตรงไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะผมตั้ง emulator แบบว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแรมไม่ค่อยมีคอ ซี พี ยู เยอะนะครับมันก็เลยช้านิดนึงนะครับ โอเคตั้งค่าอย่างแรกนะครับผมมาตรงเอ่อ auto sell นะครับ Auto Auto Sell ตรงนี้นะครับผมคือให้เราเนี่ย ปิดได้หมดเลยนะครับผมไม่ต้องเปิดเลยนะเพราะว่า เราจะได้หาค่าที่มันแน่นอนเวลาที่แน่นอนเวลาเราบันทึกนะครับผม อ่าแล้วก็ auto lock นะครับผมก็เปิดไว้ก็คือเอ่อใช้นี่มิสิกก็ได้นะเผื่อเอามา craft ตัวละครนะครับ โอเคแล้วก็หน้าตัวละครตรงนี้นะครับผมไม่ต้องไปกดหมวดหมู่อะไรนะครับมันจะมีหมวดหมู่เอ่อแสดงแบบว่าเป็นตัวที่เรา mark ไว้ตัวที่เก่งสุดตามชื่อตาม damage อะไรเงี้ยไม่ต้องไปกดเลยนะครับแล้วก็ก็ปิด leaderboard ปิดแชทให้เรียบร้อยนะครับผมมันจะได้ไม่มารบกวนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมคือให้ทุกคนเนี่ยเคลียร์กระเป๋าให้เสร็จนะครับแล้วก็ตั้งค่า auto sell auto auto lock ให้หมดนะครับผมแล้วก็เริ่มบันทึกได้เลยนะครับก็วิธีการบันทึกนะครับผมสำหรับการ auto click นะก็กดตรงกลมๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือมันติด ad นะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ คือให้เราเริ่มบันทึกนะครับผมคลิกแรกนะครับคลิกแรกในการหลังบันทึกเนี่ยคือการกดตรงนี้นะครับผมตัว Q ตรงนี้นะพอกดเสร็จแล้วนะครับผมก็รอให้กระเป๋าเต็มนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่ง speed คลิปนะครับผมไปตอนที่กระเป๋าผมเต็มแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งตอน กระเป๋าเต็มนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ AFK มาสักพักหนึ่งประมาณสามนาทีนะครับผมสังเกตได้ว่ากระเป๋าผมเต็มแล้วนะครับแล้วก็คลิกต่อมานะครับผมที่ที่สองหลังจากคลิกแรกที่กด auto นะครับคือการเปิดกระเป๋าตัวละครนะครับ โอเคนะแล้วก็ต่อมาก็คือคลิกเลือกตัวละครเราจะอัพนะครับผมเป็นคลิกที่สามนะครับอ่ะผมเอาตัวนี้นะคลิกที่สามนะครับแล้วคลิกที่สี่นะครับผมคือการกดฟิลนะครับคลิกที่ห้านะครับผมคือการเลือกตัวฟิลนะครับผมคลิกที่หกก็คือยืนยันนะครับผมแล้วก็คลิกที่เจ็ดคือการยืนยันอีกทีนึงนะครับก็กดไปนะเมื่อเสร็จตรงนี้นะครับผมแล้วก็คลิกสุดท้ายคลิกที่แปดนะครับผมคือการปิดหน้าต่าง inventory หรือว่าช่องกระเป๋านะครับผมแล้วก็หยุดบันทึกได้เลยครับ เมื่อหยุดเสร็จนะครับผมก็กด save ไปนะครับแล้วก็มันถามว่าต้องการ loop กี่รอบนะครับก็กด infinity loop ไปนะครับผมคือไม่จำกัดนะครับแล้วก็กด replay ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ปล่อยไปเลยนะครับผมมันก็จะทำทำหน้าที่คือเปิดนะครับผมพอเปิดเสร็จกระเป๋าเต็มใช่ไหมก็มาเปิดหน้าตัวละคร เลือกตัวอัพแล้วก็อัพให้เองเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย มันค่อนข้างจะสะดวกได้เลยนะครับแล้วก็โปรแกรมนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดตั้งไว้เนี่ยเราก็สามารถย่อหน้าจอแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมไปเล่นเกมอื่นไปดูหนังฟังเพลงต่างๆนานาได้เลยนะครับเราปล่อยไปทั้งคืนเลยก็ได้ถ้าเน็ตเราไม่หลุดนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสรุปกันสั้นๆง่ายๆทีนึงนะครับผมคือหนึ่งนะครับไปหาโหลดโปรแกรม Illuminator มานะครับแล้วก็โหลด Roblox โหลด Auto Click ที่มันมีฟังก์ชัน Record หรือว่าบันทึกนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมคือตั้งค่า Auto Sell นะครับผมไม่ให้ sell นะคือเอาหมดไม่ sell นะครับผมแล้วก็ Auto Lock ก็ล็อกแค่ Mythic Shiny เพื่อสำหรับ craft ก็ได้นะครับผม โอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็ดูช่องกระเป๋านะว่าตัวละครเราเนี่ยอยู่ตรงที่แล้วไม่ได้กดเรียงตามหมวดหมู่อะไรหรือเปล่านะครับผมก็คือปล่อยไปตามธรรมชาตินะแล้วก็เลือกตัวดีๆว่าอัพตัวไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็คือบันทึกนะครับผมโดยการกดบันทึกแรกที่เปิดไข่นะครับบันทึกที่สองก็ตามที่อธิบายไปเมื่อกี้เลยนะครับผม พอบันทึกเสร็จนะครับผมก็อย่าลืมกดปิดหน้าต่างตัวละครด้วยนะครับหลังจากนั้นก็กดหยุดบันทึกแล้วก็ให้มัน run auto หมุนไปเรื่อยๆนะครับผมแค่นี้ก็สามารถที่จะเปิดไข่เพื่อหวังตัวรับตัว Mythic Shiny แล้วก็สามารถนำตัวที่เหลือหรือว่าตัวที่เปิดเกลือเนี่ยมาอัพตัวละครเราให้มันเก่งขึ้นได้นั่นเองนะครับผมได้ทั้ง AFK เปิดไข่รุ่นตัวรับแล้วก็ทำให้ทีมเราเก่งขึ้นนะครับผมส่วนใครที่ยังเอ่อยังไม่ได้ผ่านอัปเกรดหรือว่า achievement ที่แบบว่าเปิดไข่ครบสองล้านฟองก็สามารถช่วยตรงนั้นได้ด้วยนะครับผมคือมันสามารถที่จะได้ทั้งสามทางเลยนั่นเองนะครับผมโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมความเร็วในการเอ่อความเร็วในการแบบว่าบันทึกเนี่ยมันอยู่ที่กระเป๋าเรามีความกว้างแค่ไหนนะครับบางคนไม่ได้ซื้อ game pass บางคนมี game pass สูงสุดกระเป๋าพันห้าอะไรเงี้ยอาจจะนานหน่อยนะครับผมตรงนั้นเนี่ยก็ อยู่ที่ตัวละครเรานะว่าตัวละครเราเนี่ยซื้อ game pass อะไรบ้างนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครเจอปัญหาตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมหรือว่าใครอยากรู้หรือว่าใครอยากให้ทำข้อมูลอะไรที่มีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้อีกเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามมาเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง GAz0K ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปสั้นๆมีความรู้ขอบคุณครับบ๊ายบาย